ครับ คลิปนี้ก็สิมา บอกอาการ ของ คาร์ด AB สี่ Channel นะครับ คือ สาม Channel เนี่ยปกติครับ แต่ว่ามี Channel นี่ครับ ร้อน ก็คือเปิดแล้วมันก็ร้อนนะครับ ร้อนก็คือมันกินกระแสนะครับ อืม ก็คือถอดมาวัดก็บ่เสียครับ ปกติพวก อันนี้ พวกทรานซิสเตอร์นะครับ พวกทรานซิสเตอร์ไดก็บ่เป็นหยัง อืม ก็เลยตรวจเช็ค ไล่ไล่มา ก็เลยมาพ้อตัวนี้ครับ อืม ยี่สิบห้าโวลต์ สองร้อยยี่สิบไมโครนะครับตัวนี้ อืม ก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมันก็เลย ปกติครับ บาดนี้ พอถ้าเปลี่ยนแล้วก็ เสียงบี้นะครับ เสียงบี้ ก็วัด วัดเบิ่งก็บ่มีปัญหาหยังครับ ก็เลยย้ำปิ้นใหม่ครับ ย้ำพวก ตาพวกทรานซิสเตอร์นะครับ อืม ก็เลยเสียงก็เลยหายบี้นะครับ ก็แสดงว่า มัน อาจสิมองบ่เห็นนะครับ พวก ที่บัดกรีแล้วมันหลวมมันหยังนะครับ มองบ่เห็น อืม ก็ มีสองอย่างนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ปกตินะครับ อืม ก็ ลองเสียง
คนขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการ รูปร่างของพี่ก็ที่พอมาถึงน้อง
แจ็คมันบ่ดีครับ <laughs> แจ็ค
เอาใจไว้รุ่นสักหน่อยกันแล้วกันนะฮะ เรียนสมอพยศกอลัมค่ะของแม่นางสิริพรอำไพพงศ์นะคะเจ้าของแร่สิริพร อำไพพงศ์ก็แล้วกันนะคะ ไม่เลยค่ะกอลัมค่ะพี่ ชายแม่กันแล้วกันนะคะ
นี่ครับ ลองเสียงก็คือ ลองเสียงก็ลองเสียงคู่นี้ครับ เช่นนั้นนี่ครับ ก็คือปกติครับบ่ร้อนบ่หยัง นี่ครับ
ก่อนพอได้ให้ทางเดียวกันหัวใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดมาถึง ว่าวันหนึ่งสิลงกับเราความรักก็นานก็เศร้าไอ้ไม่เขาเป็นเจ้าใจความรักก็นานก็เศร้าไอ้ไม่เขาเป็นเจ้าใจเอาแบบบ่ได้แค่เพียงพอมา
นี่นะครับ ที่ตรวจพ้ออาการเนี่ย เพื่อเป็นคล้ายๆกันก็คือลองเช็คเบิ่งตามที่ผมเช็คนะครับ ลองเบิ่งก็ได้ บางทีมันก็อาจสิใช้งานมันโดนนะครับ มันเจอความร้อนความหยังมันก็ มันก็เฮ็ดให้ขาอุปกรณ์นี่มันหลวมอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ เครื่องนี้ ครับ สวัสดีครับ